เกนโตเกนโตกุสมาลากาลาลิงโก
เออหน้าพอดีเลย
พอดีไหมครับ
เดี๋ยวเราไปเตรียมของให้น้องกันก่อนไลฟ์ไปนะเดี๋ยวพี่ไปเตรียมของ
ได้
เสียงเข้าหน่อยนะ ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ไลฟ์ให้หน่อย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะฮะก็ ผมไลฟ์ได้มากได้สบายมากเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy Z Flip 5 เมื่อกี้เพื่อนผมขายของ ซื้อเสื้อได้นะสวยด้วย หลายละหลายเลยนี้เหรอ Hello วัว
นี่น้ำอารมณ์เป็นสปอนเซอร์หรือว่า
อัพโหลดไม่ยอมมาครับทุกคน โอ้สวัสดี 3,109 โอ้โห 3,200
ตรงนี้มันมี
คือผมพูดตรงเลยนะ มัน
ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทำข้าว
ทุกคนออฟโรดไม่ยอมมาไลฟ์ครับ ออฟโรด
อ๋อเวเลอยู่ใช่ไหมออฟโรด
ทำงาน
เอาไว้เลยอยู่ที่ผม โอเคครับ
เอ้าผมไม่
ปิดยัง
อยู่ที่แมคโครเอารถ
ปิดยังวะยังไม่ได้ปิดเลย
พอผมมาอยู่แมคโครจริง
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่โอเค
ออฟโรดปิดไปเลยเดี๋ยว อ๋อยังไม่ได้ปิดเลยพี่
ไม่
โอ้นี่ไงเอารถนี่ไง
ให้มาแล้ว晚上好晚上好晚上好吗在中国晚上了是吗
แกจะหุงไปหุงตรงนั้นก่อน
สวัสดีครับเฮ้ยไม่ได้โถเฮ้ยไม่ให้เข้าแล้วไม่ยอมมาไม่ต้องมาเลยพอแล้ว
สวัสดีครับ
ผักแกไม่ใส่ใส่ฟงใส่ผักเลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเลยไม่อยากเข้ามาก็ไม่ต้องมา
น้ำให้มันน้อง
ไปทำอะไรเหอะไปเหอะ ไม่อยากเข้ามาไม่ต้องมา
รอกินข้าวนะ
บอกว่าให้ซื้อนี่ก็พยายามอีกแล้วเอาแต่เอาโอเค
ไม่ซื้อข้าวก้อนหน่อย มันไม่มี ข้าว
เจอกันครับอยากร้องเพลงกับ พี่อูมาดิ ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยเป็นไรไหมเต้นเกนโตให้ดูหน่อย อากะกะกะกีอาอาเกนโตไม่ใช่ มืออย่างนี้มืออย่างนี้ เอามืออย่างนี้ เกนโตเกนโต ใช่ แล้วก็ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาลิงโกลิงโก <coughs> เราเต้นเพลงเป็นไรไหมให้ได้ดูซะเป็นไรไหม อย่างนี้เป็นไรไหม
มันร้องไงอ่ะ
ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนอย่างนี้ เข้าใจป่ะ น้องเข้าใจพี่ว่าน้อง
เข้าใจครับเข้าใจอ่ะ
แล้วนี่ใส่อันนี้คืออูนะครับโออู นะน้องอย่าเข้าข้างตัวเองนี่โอก็คือหู
เพอเจอ
<laughs>
งอนตลอด ใช่ ไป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 ไกลๆ
ได้ไป
เธอก็งอนตลอด
ได้ไป งอนหรอ ทุกคนเดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวก่อนนะพอดีวันนี้มา ก็อยากกินดินเนอร์แต่ว่า ก็มีเมนูหลายอย่างต้องทำนะครับก็รอติดตามกันนะฮะทุกคนโอ้ 3,900 อ่ะอัพโหลด 3,900 คนอ่ะ โอนมาได้นะครับที่เลขบัญชี เจอกันนะครับวันเสาร์นี้นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ใช่ปะเสาร์นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ปะ เสาร์นี้เราร้องเพลงที่ไหนวะ
พี่พรุ่งนี้เราไปร้องเพลง
เราพรุ่งนี้ร้องเพลงที่ไหนวะ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ พรุ่งนี้ใครว่างๆก็มาฟังว่าผมร้องเพลงกันนะ
เจอกันที่ FWD นะครับผม
เฮ้ยอันนี้
FWD นะครับที่ Central World นะครับ
ใช่เจอกันที่ FWD เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ใช่ครับผมใครที่ซื้อประกันก็ซื้อได้นะครับผม FWD
ใช่ครับ แต่พี่มีประกันละพี่ใช้คุ้มละ คุ้มไหม
คุ้ม
แต่บางทีไม่ต้องใช้ก็ได้นะประกันอะ เสื้อออฟโรดยังเป็นเสื้อชื่อผมใช่น้องทำอะไรก็คิดถึงผมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นออฟโรดเนี่ยมันจะไม่ใช่โอไงมันจะเป็นออ่าง U O U
เข้าข้างตัวเองทุกวันทุกวัน
ไม่ใช่เหรอ อ๋อพี่เข้าใจผิด
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อโอเค
เอาไว้เตียวงอนอีกแล้ว
ไม่งอน
เฮ้ยนี่สะดวกเลยเนี่ยพี่ไม่ต้องหาที่ตั้งกล้องเลยอะ
ใช่ไงก็ Samsung Galaxy C55
เพราะพี่ใช้โทรศัพท์อะไรนะ แล้ว C15 ได้ไหม
วันนี้พี่จะทำอาหารเองนี่ จะไม่มีรอยเข็มเพิ่มแล้วนะเพราะวันนี้เราไป
บอกตัวเอง
มันสะอาดแล้วไงเพราะว่าเราไปที่ไหนมา
ไปที่ไหน
ไปซื้อของที่แมคโครมา
ไปซื้อของที่แมคโครมา
ใช่ใคร อูเราก็ดูตั้ง 4,000 น่ะ
เออ
น้องดูแลจ้ะ ดูแลครับพี่ดูแลครับผมน้องครับ น้องดูแลครับ What are you watching to 你在看什么？你在看什么呢？
กินไหม
吃了什么？ How different between shoyu for sushi and shoyu like
Original
original shoyu โชยุปกติกับโชยุใส่ซูชิต่างกันยังไง
ต่างกัน
พิมพ์กันเข้ามาต่างกันยังอย่าเพิ่งเฉลย
เออไม่เฉลย
ต่างกันยังไงฮะ จริงๆเราไม่รู้ไง
ต่างกันที่ชื่อ ก็ถูก
ไม่ถูกชื่อโชยุเหมือนกัน
โชยุ
but for sushi กับ for ธรรมดา
ในก็เนี่ยชื่อไม่เหมือนกันละ
เหมือนกันโชยุ
ไหนอะเขาบอกว่า ไม่มี ต่างตรงชื่อ
เอาจริงๆวันนี้พี่
เขียนไม่เหมือนกัน
เหมือนสระโอชอโอโชยออุยุ CHOYU โชยุ
มีบอกว่าพี่ต้าห์อู๋ขายของใน TikTok หน่อยค่ะ
ธรรมดากว่าซูชิ เป็น ABC ดีกว่า
เราไปหาสินค้าแล้วมาไลฟ์ขายใน TikTok กันนะ
จริงเหรอ
เออแบบว่า
แต่ไม่เอา affiliate นะเอาเงินเอาสินค้าของเราเอง
เอา เออสินค้าของเราเลย
เออรู้แล้วขายอะไร เดี๋ยวเราไปขอเสื้อฟรีมาแล้วก็รู้ภาษามาขาย
ทำไหม
แต่ว่าเราต้นทุนศูนย์ไง
ต้นทุนศูนย์แค่แล้วก็ขายลดราคาหั่นราคา
เฮ้ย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 อย่าอย่า save life
ไปแล้วดีกว่า
ไปไหนไม่ให้ไป อย่าไปนะ ไม่ไปได้ไหม
มัน
ทำไม่ต้องรีบหรอกมันเพิ่ง6 โมงคิวเราถึง3 ทุ่มเที่ยงคืน
โอ้โห
ไม่รีบไปไหนเรารีบไปไหน
ไม่ได้รีบ
รีบไปไหน
เขาจะไล่เรา
เขาก็ไม่ไล่หรอกดูดิเขาบอกให้เราไลฟ์เนี่ยดึงประพิงเวลา
โอ้โห
เออพรุ่งนี้มีอะไรบอกแฟนๆเขาไป
พรุ่งนี้นะครับผมเจอ
Tomorrow if there international fan still don't fly to Thailand, don't forget to buy ticket and fly to meet us tonight, okay?
อืม
See you tomorrow.
เขาลงทะเบียนเข้าไปดู
อ้าวเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ลงทะเบียนเข้าไปดู
จริงปะเนี่ยขอโทษ
ใช่
sorry don't come ละ
นะครับ
It must like register นะ If you don't register, you cannot enter to the event.
อืม
如果你没有ลง register 你不会参加我的活动我今星期四的活动
不要来
不大ชัว大ชัว
但是不要来
乌了อะไร乌了我的美
โอ้ละว่าแต่ไม่อ่ะเสีย
Well, if you ready, eh, if you ready
เน็ตทรีอ่ะ yeah that let 3D
ยังไง ยังไง
I told you my like that I'm a like that อ่ะ
Like that, like that,
what like that
that that that ทำไมแบ็คพิง
da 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 da
นี่น้ำจริงนะทุกคน
A Monday a Monday Tuesday Wednesday Thursday ไปละ
เก่ง ไปไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปดูการทำงานของพวกเรากันดีกว่าทุกคน คนจะไม่เชื่อว่าเราทำงาน อ้าวคุณเงาะอุ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะเราก็เข้ามาช่วยไง อันนี้เรียกว่า อะไร
หม้ออยู่ไหนอะพี่
นู่น เบบี้แครอท
และถ้า Baby Shark ทำไงหนึ่งสองสาม Baby
อย่าอย่าเต้นไม่เป็น
เร็วๆ
อ๋อ
Baby
ผมจะหุงข้าว
ทิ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 
อ๋อเอยทำอยู่
อ๋อ ได้
เราช่วยหน่อย เสียงเบาจังเลยอ่ะ พี่หุงข้าวไม่เป็นเหรอเนี่ย
บิดบิด
โหพี่
แค่บิดเฉย
หุงข้าวไม่เป็นเหรอเวลาหุงข้าวเนี่ยเราต้องซาวข้าวก่อน
ๆซาวแล้ว
เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
ว้าว
ไปดีกว่าไปดีกว่าบ๊ายบาย เดจาวูท้องเสียท้องเสียที่ไหนพี่มิกวันนั้นผมไปกินข้าวของผมเองโอ้โหพี่มาว่าอย่างนี้
อย่า เอ้ย
คนชื่อเงาะเขาเสียหายหมด ไปแล้วนะครับน้องบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาซาวข้าวไหม
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บง่วงอย่างนี้เนี่ย
อืม
ยิ้มหวานก่อน
อื
บ๊ายบาย
มบ๊ายบายครับ
พูดบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
พูดบ๊ายบายครับสิครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ไปซะบอกไปซะ
เฮ้ย
บอกว่าไปซะ
ไปซะหมายถึงพี่อ่ะ
อย่าผันเฟือง
พี่อย่าฝันเฟืองไปซะ
ฮะ
เราเล่นหยอกๆกิน
โอเคบ๊ายบายทุกคน
ทุกคน
ไม่ใช่อันนี้เนี่ยเรามาล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วโหเข้ามาผมล้างมือก่อนเพื่อนเลย
ใครเพื่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ